ร็อดเจอร์ยังมองเห็นด้านดีในเกมพ่ายสเปอร์ เบรนแดน ร็อดเจอร์ผู้จัดการทีมเลสเตอร์ยังคงมองเห็นด้านดีในเกมพ่ายท็อตแนมฮอสเปอร์แม้ผลการแข่งขันจะออกมาสวนทางกัน เลสเตอร์บุกไปพ่ายสเปอร์ทั้งที่การครองบอลเหนือกว่ามีโอกาสยิงประตูมากมายในขณะที่สเปอร์ได้สามประตูจากการยิงตรงกรอบเพียงสองครั้งในเกมนั้น ผมเป็นโค้ชเกมบุกและแน่นอนว่าเกมบุกที่ดีคุณก็จำเป็นจะต้องมีเกมรับที่ดีด้วย ดังนั้นผมจึงไม่ค่อยพอใจกับฟอร์มในเกมครึ่งแรกนัดล่าสุด ความคิดของเราคือการลงสนามไปเล่นและผมก็ชื่นชมกับฟอร์มการเล่นโดยรวมแม้จะผิดหวังกับผลการแข่งขันแต่เราเองก็มีความมั่นใจและคุณภาพมากพอ มันยังมีด้านที่ดีมากมายในเกมนั้นเราจะนำมาใช้ในเกมนัดสุดท้ายของฤดูกาลในเรื่องทัศนคติที่ดี นักเตะเองก็ต้องทุ่มเททุกอย่าง เลสเตอร์ยังเหลือโปรแกรมนัดสำคัญนัดปิดท้ายฤดูกาลในถิ่น King Power Stadium กับคู่แข่งในการแย่งโควต้าแชมเปี้ยนส์ลีกแมนยูไนเต็ดในวันที่ ยี่สิบหก กรกฎาคมนี้ คิกออฟเวลา ยี่สิบสองนาฬิกา เดวิดโอฟิลมิดฟิลด์ทีมชาติอังกฤษชุด ยู ยี่สิบเอ็ด ลงสนามให้กับเลสเตอร์ซิตี้ไปกว่า สองร้อย นัด ย้ายจากแมนซิตี้มาอยู่กับเลสเตอร์ซิตี้ในปี หนึ่งเก้าแปดเก้า ช่วงที่เดวิดพลีทเป็นกุนซือของทีม แม้จะถูกจับไปเล่นเป็นกองหน้าสมัยอยู่กับเรือใบสีฟ้า แต่หลังจากย้ายมาอยู่กับเชลซี เจ้าตัวก็ถูกถอยมาเล่นในตำแหน่งกองกลางอีกครั้ง หลังทีมมีการปรับเปลี่ยนกุนซือมาเป็นไบรอัน ลิตเติ้ล โฮฟิลยังคงเป็นแข้งตัวหลักของทีมมาโดยตลอด จนพาทีมเลื่อนสู่ดิวิชั่นหนึ่งสำเร็จ แต่น่าเสียดายพลาดท่าในศึกเพลย์ออฟรอบชิงชนะเลิศ เพื่อก้าวขึ้นสู่ลีกสูงสุด แต่น่าเสียดายที่ต้องพลาดท่าในศึกเพลย์ออฟรอบชิงชนะเลิศ เพื่อขึ้นสู่ลีกสูงสุดถึงสองครั้งติดต่อกันในฤดูกาล หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสอง และ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสาม และนัดสุดท้ายในฤดูกาล หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสี่ เลสเตอร์ซิตี้เอาชนะดาร์บี้ในรอบชิงชนะเลิศ จนเลื่อนชั้นขึ้นสู่พรีเมียร์ลีกได้สำเร็จ แต่โอฟิลก็ไม่ได้เป็นตัวหลักของทีมอีกต่อไป และอดลงเล่นในเกมนัดชิงชนะเลิศที่เวมบลีย์ หลังเลื่อนชั้นขึ้นสู่พรีเมียร์ลีกและมีการเปลี่ยนกุนซือจากมาร์คแม็กกี้ โฮฟิลกลายเป็นส่วนเกินของทีมและถูกปล่อยยืมออกไป ก่อนจะย้ายไปอยู่กับลูตันทาวน์อดีตทีมเก่าแบบถาวรหลังจบฤดูกาล หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสี่ ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบห้า